สวัสดีค่ะวันนี้สามสาว ก็จะไปเก็บเห็ดกันอีกแล้วนะคะอาวาสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้เห็นเครื่องบินคุณอ่ะ
อ่าน้องตรี
นู่นนู่นนู่นเครื่องบิน
น้องตรีน้องตรีโผล่หน้ามาลูก
สวัสดีค่ะ
อ่า เราเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ป่าเห็ดเลยนะคะวันนี้เราจะไปกันป่าเดิมอะค่ะ
เครื่องบินไปทรอนแฮมนั่นอ่ะ
อ้าว
เอาไปทรอนแฮมหรือไปออสโลไม่รู้
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะมีมีแสงแดดด้วย
จะบอกว่าหนูเอาเรือบอกล้องมานั่นน่ะ
เอา
นี่ค่ะเดินใกล้จะถึงป่าเห็ดแล้วค่ะเพื่อนๆน้องวาวันนี้รองเท้าไม่โอเค ดูสิคะเพื่อนๆความใหญ่ของเขา อุ้ย นี่ค่ะ โอ้โห สวยค่ะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะเพื่อนๆดู เพื่อนดูสิคะ ดูความเยอะของเขา เก็บกันเลยค่ะ ไม่รู้พวกน้องตีไปตรงไหนกันเงียบกันไปหมดเลย เงียบไปเลยไม่มีใครเรียกใครเลยค่ะวันนี้เงียบ ไม่มีใครเรียกใครเลยอยู่เป็นจุดๆเลย เป็นทุ่งดอกไม้เหลืองเนี่ย ทุ่งเห็ดเหลืองเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลมก็โชยๆนะคะ เนี่ยเต็มตะกร้าตะกร้าก็เต็ม แต่ป้าก็มีถุงมาหลายใบอยู่ ดอกใหญ่ใช่ ดอกกำลังสวยๆเลยเพื่อนๆ ป้าพยายาม โฟกัสกล้องให้มันมันดีที่สุดอะค่ะเพราะว่า พยายามป้าก้อยพยายามไม่ให้มัน มันสายมากไม่ให้มันไหวมาก เพื่อว่าตอนป้าก้อยลงคลิปอะก็จะได้ไม่ต้องไป ไปตัดจ้า ป้าก้อยอยู่ที่เดิม ก็จะไม่ค่อยไปตัดต่อ ตัดอะไรคลิปมากค่ะเพราะว่า ก้อยพยายามทำแบบ ให้มันนิ่งๆแบบ อันไหนที่แบบมัน ที่แบบเราไม่เก่งในการตัดอะนะ ป้าก็เลยทำทีเดียวไปเลย นี่ค่ะ มากันแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ ค่ะเพื่อนๆโอ้สวยค่ะ สวยงามค่ะอุ้ยแห้งดีด้วยค่ะอันนี้ โอ้โหดอกค่ะนะเพื่อนๆดู ขาดูขาเขา ไปค่ะเดี๋ยวป้าก้อยจะไปเก็บเห็ดดำตรงนู้นก่อนเพื่อนดูสิคะเห็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปหมดเลย นี่ค่ะป้าก้อยเก็บแล้วล่ะ เห็ดดำก็เก็บเห็ดเหลืองก็เก็บค่ะ โอ้โหวันนี้ ต้องใส่ถุงแล้วค่ะเห็ดดำตอนนี้ ตะกร้าเห็ดเหลืองก็เต็มแล้ว มาแค่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเพื่อนๆไม่ได้ไปไหนเลยป้าก็อยู่ที่เดิมเนี่ย ก็อยู่ที่เดิมจริงๆเลย นี่ ไม่เดินไปไหนเลยวันนี้ นี่ค่ะ อือ มันเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ แต่เห็ดนี่ขา ขาเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ขาแข็งดีค่ะ ไม่มีเละเลย แต่ขาเขาแบบ ก็กลางๆค่ะ แต่ดอกเขาสวยแหมเด้งดีจังเลยดอก ดอกไม่เป็นลาไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆดู จ๋า วันนี้เรามากันตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยค่ะ ไปส่งเด็กแล้วก็มากันเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปไลฟ์ ทรงไลฟ์สดกันอีก ทำอาหารวันนี้ต้มแซ่บค่ะ วันนี้บะวันนี้กินกันบ้านป้าก้อยต้มแซ่บ แล้วก็อาจจะมี ส้มตำในทุกวันเลยโอ้โหแต่ท้องป้าก้อยไม่ไหวเลยกินขนมจีนบ้านน้องตรี นี่ค่ะวันนี้ป้าก้อยก็เอาสุขภาพเนาะ ร่างกายเขาก็จะเอาคืนหมดละ ของของเขาเขาก็จะเอาคืนแล้ว แต่ก็ขออย่าให้เอาคืนเร็วนักเลย ป้าก้อยยังสนุกกับการเก็บเห็ดอยู่ ขอให้ป้าก้อยได้ออกมาเก็บเห็ดได้ นี่ค่ะ อืม อันนี้มันมีกิ่งไม้ค่ะป้าก้อยมันย้อนแสงนิดนึงนะคะตรงเนี้ย ก็เก็บ ใกล้ๆ แต่วันนี้เก็บ เห็ดจุใจมากเลยเดี๋ยวเราไปมุมนู้นกันค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เรายกกิ่งไม้ออกไปไม่ได้เราก็ต้องแยะซอก แทรกเข้ามา แหมลมพัดเย็นเชีย ไม่ใช่เย็นนะคะหนาวเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองเห็ดดำเก็บให้หมด เดี๋ยวเราไปมุมนู้นกันเลยค่ะเห็ดเหลืองค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆทางนู้นนะ เราค่อยๆค่อยๆเดินไปแล้วกันนะคะ ถ้าอยากให้เห็นบรรยากาศ นี่ค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้เหลืองดีเลยค่ะ ตะกร้าตะกร้า เห็ดเหลืองอยู่ข้างล่างนู่นนะ ใส่ถุงนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปคัดออก โอ้โหสวยค่ะ ดู ดูขาดูแต่เพื่อนๆขาสวยค่ะ ดู แค่โผล่ขึ้นเนินมาไอ้ขึ้นเนินมาก็เจอแบบโอ้โหแบบเหลืองแบบ อลังการอะ นี่ค่ะ นี่สวยค่ะ น้องวงน้องวาเขาเดินไปทางนู้นอะแต่ป้าไม่ไปป้าเจอตรงนี้ป้าก็อยู่ตรงเนี้ย ที่เดียวไม่ไปไหนเลย จ้าอยู่ที่เดิม เพื่อนดูสิคะ ดู เพื่อนดูสิคะดูกันก่อน แล้วก็ค่อยๆเก็บฟินๆกันค่ะ โอ้โห สวยค่ะ ดูค่ะดูไปนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงาม นะคะ ดูความเยอะของเขา เก็บไปเลยค่ะ ช่วยป้าก้อยเก็บหน่อยนะคะ ดูกันเพลินๆไปเลยค่ะ วันนี้ป้าก้อยกะว่าเอออยากได้สักสองคลิปดูแบบฟินๆกันแบบ เพลินๆแบบเก็บเห็ดแบบไม่ต้องเดินเลยอะ่ะ วันนี้วันนี้เน้นเก็บเห็ด วันนี้ไม่เน้นเดินนะคะ นี่ค่ะโอ้โห นี่ค่ะ เก็บกันฟินๆไปเลย เพลินๆวันนั้นน้องตรีเขาเออวันก่อนน้องตรีเขาเขาหมกเห็ดให้กินก็อร่อยค่ะ หมกเห็ดดำนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ มันชันนะเนาะป้าก้อยก็อุ้ยเห็นเห็ดเหลืองสวยค่ะดูเพื่อนๆเดี๋ยวเราเก็บทีหลัง โอ้โห ธรรมดาเลย อยากให้เพื่อนๆได้ดูคลิปแบบมีความสุขแบบเหมือนได้มาเก็บเองงั้นน่ะ อู้ยดูขาอันนี้สิคะเพื่อนๆบักใหญ่ค่ะ เก็บเห็ดอันนี้ก่อนโอ้โหใหญ่ค่ะ อึ๊บ มันชันป้าก้อยไปไม่ถึง นี่ค่ะ ความสวยของเขา เจ็บอันนี้อีก เก็บเลยค่ะ ดอกเล็กก็เอาได้เพราะว่าขาเขาโอเคอยู่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โอ้หงายท้อง นี่ค่ะโอ้ดอกเขายังฉ่ำไอ้ดอกเขายังสวยยังแข็งอยู่ค่ะ มันมีอยู่ข้างบนนั้นนะเดี๋ยวเราข้ามไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ได้อยู่ค่ะ แต่จะค่อนข้างจะนิ่มหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนนู้นดูสิคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆเห็ดหนังไก่ค่ะเพื่อนๆเอา ดอกเดียวก็เอาค่ะ นี่นะคะเห็ดหนังไก่ค่ะ เพื่อนๆที่ถามมานะคะเห็ดหนังไก่คือ นี่ไงข้างล่างมันจะมีหนามมีขนอย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆดูแต่เห็ดหนังแกะมันจะไม่มีนะคะ นี่เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะนี่เก็บให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยว่าข้างล่างมันมีขนค่ะ เพื่อนๆค่ะนู่น กลุ่มใหญ่อีกแล้วค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆโอ้จุ่มใหญ่ จุ่มใหญ่จ้าเก็บเลยจ้า ตะกร้าก็เต็มแล้วจ้า ได้อยู่ค่ะ มันจะแฉะแฉะนิดนึงตรงนี้ค่ะ เออคือแท้ละแฉะเลย เดี๋ยวเราไปตากหน่อยก็ได้อยู่ แต่ดอกก็สวยค่ะ นี่ค่ะ อือหือน้องตีก็ปล่อยให้เห็ดบานนะไม่รู้จักพามาตรงนี้กัน มันเละค่ะ ไปตรงนี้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 กัน มันก็ชันนะคะโอเคไปตรงนู้นเลยข้างบนนู้นเลย เห็ดดำ เจอเห็ดดำค่ะ เพอเวอร์เลย เก็บเลยค่ะเพื่อนๆนี่เนี่ย ช่างมัน เก็บมาทั้งกอเลยเจอดินอีกต่างหาก นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเก็บ มันมีดอกเล็กน้อยอ่ะ ไปข้างบนนั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อน ดูค่ะ หลายคัก หลาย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 บักหลายเลยค่ะเพื่อนๆดูนะไปนู่นนะคะเพื่อนๆ เก็บกันเลยค่ะ อันนี้ดอกบานเลยนะคะเนี่ยตากแดดดีดอกบานอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเดินไกลแล้วค่ะวันนี้อยู่มันแถวๆนี้แหละ ที่เดียวก็ เต็มถุง ดูค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โห ก็จะทำยังไงให้มันเห็นแบบฟินๆดีนะ ใส่ปลาก้อยเหยียบเองอะเนี่ยอุ้ยดูขาเลยเพื่อนๆนี่ โอ้โห เปียกๆนี่นะคะพื้นก็เปียกๆนะคะวันนี้แต่ก็นั่งมันเลย คุกเข่ามันเลยค่ะไม่ไหว ก้มไม่ไหวค่ะ โอ้โห มันพุ่มเป็นพวงเลยค่ะเพื่อนๆดู เราก็ไม่อยากเอา ดินกลับบ้านป้าก้อยก็ไม่อยากเด็ดมาทั้งจุ่ม นี่นะคะเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห มันขึ้นมาดีจังเลยไอเนี่ย ไอ้ทั้งรากทั้งโคนเลยขนาดเด็ดดอกเดียวมันก็ขึ้นมาทั้งรากทั้งโคนเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อน เหมือนมันจะขึ้นรา อืม ให้ลมก็โชยดีจังเลย ป้าก้อยต้องเอาถุงในนี่ละ เอาถุงในป้าเป๋าเป้ป้าก้อยแล้ว นี่ค่ะ มีอีกตรงนี้ โอ้ตรงนี้มาเจอเห็ดไอ้นี่เห็ดตายค่ะ สีดำดำ โอเค ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เพื่อนๆเต็มป่าไปหมดเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะเพื่อนเป็นทางลงไปนี่นะคะ เราจะเก็บลำบากกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะเอาทำท่าดีๆก่อน เก็บแต่ข้างบนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก้อยก็จะขึ้นเขาหลังบ้านป้าก้อยค่ะ พรุ่งนี้ป้าก้อยก็จะขึ้นเขาหลังบ้านกับน้องตรี น้องวาก็กลับบ้าน ไอเนี่ยเวลามันอยู่ในป่าสตรอเบอรี่อะค่ะ มันก็จะเกะกะมันจะเก็บยากหน่อยค่ะ หาโดดๆเด่นๆเก็บดีกว่าไหมอะตรงนี้มัน ชันก็ชัน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่ามั้งคะ ไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆมาเจอเหลืองเต็มอีกแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ เหลืองเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดู เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เหลืองทั้งนั้นเลย เก็บกันเลยค่ะ โอ้โห ดูพูดนะพูดนะพูดนะ เก็บเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ป้าเก็บเลยนะคะ ตะกร้าก็เต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆ นี่ค่ะ ดอกยังสวยๆอยู่ยังได้อยู่ ตากก็ยังได้อยู่ค่ะ เละเละป้าก็ไม่เอา ป้าก็ไม่เก็บเก็บก็ไม่เอา <laughs> นี่ค่ะมันสวยก็เอาค่ะ น้องตีนปล่อยให้เห็ด เห็ดไปซะละ ตีนไม่ยอมพามาค่ะพอดีสามีเขาไม่อยู่ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ โอ้โหหนามมันทิ่มป้า นี่ค่ะ อันนี้เขาแฉะแฉะนิดหน่อย ค่ะเดี๋ยวป้าไปมุมนู้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดกันประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ได้เห็ดเอ่อหนึ่งตะกร้ากับอีกนั่นราคาหนึ่งถุงแล้วค่ะ นู่นดูความชันของเขานะคะ นู่นดูอ่ะเขายังอ๋อ <laughs> ตรีไม่ต้องกิ้งลงมานะ ยังไงป้าก้อยขอ ขอบพระคุณมากนะคะทุกกำลังใจทุก กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยนะคะขอบคุณทุกทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ